อาจจะเป็น เปิดกล่องดูเลย
เวเกอร์พี่
Hello.
โอเค อยู่แถวนู้น คม ผมเห็นออร่าหมดอะผมโปรไง แค่นั้นแหละ มาครับผม หืม
มาเป็นกล่องเลย
มาเป็นกล่องแบบนี้ก็
เวเกอร์เนเม
มาคิดให้ออกกันเถอะ
คือ อาจจะเป็น เปิดกล่องดูเลย
เวเกอร์พี่
โอเค ชัดเจนเวสเกอร์ สเปรย์กลิ่นปลาเผาแบบนี้
ก็มีอยู่ตัวเดียว
อืมตัวเดียวเขาก็เหมาไปใช้คนเดียวเขาไม่อยากให้คนอื่นใช้
เจ้าของเขาดีอ่ะ นะ
ของเขาดีใช้แล้วขาวติด
ตึมเลยเหรอ
ติดตึมมาน้อง
อืม
ไปดีกว่าเราไปปั่นไฟกันอันนี้พี่อยู่กับใครเอ่ย น้องล่อหน่อไม้
เหมือนจะไปทางบ้านฟ้าใช่ไหมเอ่ย
อ่างพี่อยู่แถวบ้านฟ้า
มาที่บูนมาที่บูน
โอเคงั้นพี่ปั่นไฟละ
ผมก็ปั่นไฟด้วยครับผม
ที่ตีของตกหัวหมูแล้วก็เหมือนจะมีทืบเครื่องออร่าด้วย
คือเครื่องออร่าด้วยเอาละสามเปอร์ละ
เต็มเต็มสูบอ่ะ
เปอร์สุดท้ายคือ โนวันไป
เหมือนจะมาหาผมแฮะ
อ่าเปลี่ยนใจ ระหว่างที่ killer กำลังเปลี่ยนใจได้คนนู้นคนนี้พี่ปั่นไฟไปแล้วครึ่งเครื่องไง พี่ก็ทำงานไว
อืม
พี่กำลังปั่นอยู่บ้านใหญ่ชั้นสองครับผม ไม่ต้องห่วงนะน้องๆพี่กำลังเร่งเครื่องเลย
พี่โมหรือเปล่า เล่นเครื่องเลยเหรอ ชอบเล่นเครื่องแน่นอนเลยเนี่ยเนอทรง
เร่งเครื่องเลย ชอบเร่งเครื่องหรือเปล่า
อื ม
เกือบไปนะ
มันอยู่ตรงเล้าไก่นี่
เฮ้ย พี่เจอ killer แล้ว killer ไป หาใครไม่รู้ที่ปั่นไฟอยู่คนเดียว
ผมขออนุญาตขโมยสเปรย์กินปลาเผา
โอเคไม่ไกลกันแล้วน้อง
บ้านใหญ่ใจเกเรหรือเปล่า โอเค โอเค อยู่แถวนู้น คม ผมเห็นออร่าหมดอะผมโปรไง แค่นั้นแหละ
โอ้โห
พี่เอาอะไรมา จะบอกนะเอาฮิวเพื่อนมา
พี่เอา ไม่ใช่
คือเรา
เอาเอ่อแป๊บนึงนะ ล้ม
<laughs>
เรียบร้อยโดนหิ้ว
โอเค เสาขาวเสาเขียวหรือเปล่า
พี่เอาอ๋อพี่เอาลูกเองมาแขวน
นุกเองมา
เอาลูกเองมา
อีกอันหนึ่งสัญชาตญาณเอเลี่ยน
เอาละถ้าอย่างเอเลี่ยน
เทียบบูนเทียบบูนครับผม
เขาเป็นเอเลี่ยนนะมาจากดาวดูนะเซอร์โปเนี่ยพี่ว่า
พี่พี่ auto-tune อีกแล้วพี่
ดาวเซอร์โป คอร์ดบาโย
พี่ auto-tune จริงๆนะผมไม่ได้โมนะเนี่ย
Hello.
กำลังไล่ ใครอยู่แถวบูนครับ น่าจะพี่เจ้าจอมใช่ไหมอ๋อโอเค ผมก็เปิดกรอบอ่ะพี่อ่ะ เหมือนจะไปฝั่งบ้านฟ้าหรือเปล่า
กลับมาปะ
ผมไม่รู้อะตรงแถวนั้นอ่าโหย
โอเคเจอละอยู่ใกล้ๆ
คือเปิดกรอบอะ
แล้วเหมือนคิดว่าเขาจะเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจไหม ไม่ไม่ไม่ไล่น้องเจ้าจอมต่อ
เฮ้ยเฮ้ยพอทวิตเหรอ
ช้าพี่เอาพอทวิตมาดูเอง
โอ้โหยเซ perk สุดโกงอะ อุ้ยโดนแล้วจะใช้ได้อีกทีตอนเปิดโอเครู้เรื่อง
ใช่เนาะตอนแบบเครื่องเสร็จถึงจะใช้ได้หนึ่งรอบ
Hello.
เหมือนจะไปฝั่งบ้านฟ้า
เดี๋ยวพี่คานไปช่วยน้องรอแป๊บนะ ทหารราบกำลังเข้าพื้นที่
เข้าพื้นที่เหรอ เลยเหรอ
ใช่พี่คานแบบเนียนเลยคือสุดเนี้ยคิดได้จับไม่ได้แน่นอนนะพี่เนียนมาช่วย
โอ้โหย คือโกงเกินพี่ชาย อยู่ไหนน้อไอาย
ไม่ได้แล้วไม่เห็นพี่ต้องลุกนะ
โอเคมีคนไปช่วยพี่เจ้าจอมยังครับผม
ไม่เนียนแล้ว
พี่ฮัทมาแล้วพี่ฮัทมาแล้ว
เอาพี่พิวอ่ะ
พี่ไม่มีแทงหลังเหรอ
ไม่มีตอนนี้อารุเองก็ไม่ได้ใส่แทงหลัง เล่นกับเสานะ
พี่ลองออกดิสแล้วเข้าใหม่ไหมพี่มันมัน auto-tune อะ
อันนึงน้องพี่อยู่เสาพี่ออกได้เลย
โอเคพี่ อืม โอเคไล่กันอยู่ ชิปหายแล้ว ไม่ต้องพี่ผมกำลังมาใจเย็น
ได้เลยน้องพี่กำลังอดทนอยู่
ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย
นี่คิดว่าอยู่หน้าเสาเลยแย่ละเหมือนพี่จะตุยละเจอกัน คิดว่าเดินเช็ค
ไม่สนหรอกเทรดดิมาดิ
ไฟฉายพี่ตกโอ้โหคิดว่าตีของตกไฟฉายไม่อยู่
ผมเทศเลยผมไม่สนหรอก
เดี๋ยวพี่มาขอรับแป๊บนึงไปหาสเปรย์ปลาเผาทอมโสด
ทอมสดก็อร่อย
ทอมโสด
เฮ้ย
ฉีดก่อนตอนนี้
ทอมสดก็อร่อย ผมอยู่บนเสาหาฟู คม
ที่ไหนครับพี่ต้องการ
ครึ่ง
คิดได้ได้ไข่ไอ้น้องร้อนออกไม้เราดึงได้เคเคพี่มาพี่มา
เร็วเร็วพี่เร็ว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 
พี่มาอยู่น้อง killer กำลังเผลอ killer กำลังเผลอแล้วพี่ดึงพี่เผลอ
เดี๋ยวผมไปเก็บกระเป๋าผมก่อนกระเป๋าพยาบาล
อ่าได้เลยงั้นพี่ regroup ไว้ เฮ้ยตรงนี้ก็มีพี่ดื่ม
มาแล้วครับผม
มาเลย regroup กันก่อน
โอเค perk เอเลี่ยนเหรอไม่รู้ตัว
อ่า สัญชาตญาณเอเลี่ยนชาวดาวเซอร์โป
น่ากลัวเก
กลับมาแล้ววะน้อง
ิน หรอพี่ผมมันติดไม่รู้ตัว เฮ้ย
เฮ้ย
ใครหัวเราะอะไร
คือเรื่องหัวเราะ
ว้าวอยู่กับผมนี่แหละ
ใครๆอ่ะ โอเคเจอน้องนนท์งั้น พี่วิ่งไปช่วยน้องล้อหน่อไม้ก่อนได้ไหม
อยู่กับผมครับฟู
ก็ฝากด้วยเส้นสุดท้ายที่พี่กำลังนั่งปั่นละ
เฮ้ย กูอยู่หลังหลังแท่งไฟพี่โอ้โหมันยังโดน ไประจู
เหมือน killer จะจะ ไม่มา
จะไล่ผมอยู่
โอเคได้เลยน้องพี่แอบให้ พี่หลบที่ จุกได้เลยน้องอยู่ในบูนวิ่งไวขึ้นสามเปอร์เซ็นต์
เอฟวี เอฟวีก็ไม่ช่วยว่ะ
แทงหลังปะแต่วันนี้
ผมไม่ได้เอาเซตจุกมาพี่
มีแทงหลังปะ
ไม่มีไม่ไม่มี
งั้นพี่เอาเสร็จนะน้อง ไปแล้วเดี๋ยวมา killer ไล่ใคร เดี๋ยวน้องร้อนออกมาพี่อ้อม
ไม่รู้พี่
พี่กำลังอ้อม
เฮ้ยโอ้โห เอางี้เลยเหรอ
เห็นพี่ด้วยว่ะ พี่มา พี่ดึงพี่เผลอ
ไป ผมกลัวแล้วผมไปแล้ว
ออกประตูเลยน้องประตูอยู่ไหน พี่รอดึงทีเผลอ
นี่ตรงนี้พี่
ใกล้ๆเลยเหรอ
ใช่ใกล้ๆเลยพี่
แล้วพี่ดึงทีเผลอ
เนี่ยวิ่งตรงมาเนี่ยถึงแล้วพี่เนี่ยมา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 
ไป let's go ตรงเลยน้องตรงเลย ตรงยาว ห้ามหักห้ามงอโค้งได้แต่ไม่งอ
ห้ามหักห้ามงอ
โค้งได้แต่ไม่งอ อ๋อ
โอเคผมไปละ โคมพี่ชายเกมนี้ก็ขี้โกงอยู่เนี่ยเอาเอาดีๆนะ